โอเค ใส่กาวเสร็จก็วางให้ล็อกได้เลยนะครับ สายมอเตอร์ต่าง หยุดเดี๋ยวปล่อยตรงโปรแกรมกันนะฮะ
สองรอบแล้วนะ แกม
ตรงนี้เป็นน็อตสแตนเลสนะฮะ ธรรมดามั้งข้างใน ข้างในเป็นธรรมดา แต่เหลือไว้โชว์ด้านนอกแล้วกัน
อะไรวะน้าเพชรไอ้ดำว่าไง น้าเพชรกับน้าแมวเนี่ยน่าจะสลับกันเนอะ ทำไมอะ ก็ดูนะเพชรดีไม่หล่อแต่ได้เมียสวยน้าแมวเขาหล่อนะแต่ได้เมียไม่สวย ลุงรู้เหรอเมียเขาคนไหนรู้สิเมียเขาคนไหน บอกมึงนี่มึงเข้าใจรู้จักมองรู้จักไอ้นี่นะ
โอเคครับก็ล็อกนะครับ เดี๋ยวยึด
น้าเพชรอะเขาไม่หล่อนะแต่เมียเขาสวยนะบ้านนะเขาอะ
การล็อกโปรแกรม
ลูกเขาน่ารักนะไอ้ตัวเล็กอะ
อืมได้ขาว จานเพชรเขาก็รอ ไฟไหม้ไฟไหม้เขา
ไฟไหม้เขา
อืม
ไหม้ตรงไหน แต่ก็มาลอยตัวเขาก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
นี่เอาเดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยว ถ่ายมา โอเคเห็นไหมเนี่ยน่าจะพอเห็นนะครับ ไม่เห็นก็ขออภัย ตั้งมือถือไว้ นี่ก็ใส่กาวที่ว่านะ มันจะออกมาด้านหลังตรงนี้พอดี เย็น เย็น สอดเข้าด้านบนนะครับ น็อตสแตนเลสเอามาโชว์ด้านหลังแล้วกัน โอเคต้องวางเข้าล็อกนะครับ โอเคครับเข้าไป ฝาหลัง อ๋อฝาหลังยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดนะเดี๋ยว เทสก่อน ลองก่อนว่า ปั่นแห้งได้ไหมนะครับว่า เบรกเบรกด้านล่างเนี้ยมัน คลายไหมอ๋อใส่นี่นะ สายนะครับสายน้ำดีไอ้สาย เช็คระดับน้ำนะครับตัวนี้ ต้องโค้งเข้าที่ขาโชคนะครับ ขาเหล็กโชคเนี่ยสักสองสามรอบสองรอบ สองรอบ ตามสะดวกนะกดลง แล้วก็ใส่ ตัวล็อกนะครับ โอเค โอเคเทสกัน ลอง ลองตั้งซักก็ได้นะครับ ทราบว่ามันตอนที่ชั่งผ้านี่หมุนได้ยัง อาจจะยังไม่ตรงเท่าไหร่ โอเค เพื่อให้เห็นได้ชัดนะครับ กด power กด start อ่าดูครับ อ่านี่นะครับชั่งน้ำหนักผ้านะครับ โอเคถังซักหมุนได้นะครับซ้ายขวา โอเค อ่าก็รอน้ำเข้า โอเคแค่นี้ก่อน เราลองปั่นหมาดนะครับ ตั้งโปรแกรมไปที่สปินนะครับ
น้ำไม่เข้าครับ
อืมไม่ต้องน้ำเข้า
น้ำไม่มีครับ
ดูมอเตอร์เดินกันดึง ดึงดีไหม นะครับ ต้องไฟฉายหน่อย ต้องตั้งเบรกไหมนะครับดึงสุดไหม โอเค ดึงนะครับ ลองดูมอเตอร์กันนะครับ ว่าปั่นได้รอบไหมนะครับ ถ้าไม่ได้ปั่นช้าถังไม่หมุนก็ต้องตั้ง ตรงคลัตช์ตรงเบรกนี่นะครับน็อต ตัวปรับตัวเล็กๆนะฮะ เบอร์หกนะ โอเค ตอนนี้ก็รอแป๊บนึง ฟังเสียงด้านบนนี้แล้วกันรอเวลาลด อ่า ดึงแป๊บเดียว เก้านาที มอเตอร์มันตัด เอ๊ะเอ๊ะ มอเตอร์มันตัด นะ ดึงไม่สุดอ่ะ มอเตอร์ตัดเฉยเลย ลองทีกันนะมันตัดดึงจึ๊กแล้วหยุด สปินแล้วนี่ สิบเอ็ดนาที ดึงหนักไปอ่ะ มอเตอร์ไม่ดึงอ่ะ สายก็เสียตัวนี้ เอ๊ะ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  อืม อยู่มอเตอร์เดินดึงแล้วก็ตัดไปอย่างนั้น อ่า
ทำไมอ่ะ
ยังไม่รู้สาเหตุนะ หายไปเลยคราวนี้ เงียบเลย ไม่ดึงเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย งง
ไม่ติดเลยนะ
อืมดึงจึ๊กเดียวแล้วหยุดเลย เดี๋ยวเราเช็คดูก่อนสายแล้วหลุดรวมป่ะ โอเคครับเมื่อกี้ก็ ลองย้ายสายไฟนะครับปลั๊กที่เสียบ เสียบตรงปลั๊กตรงเลยนะครับเริ่มใช้ได้ มอเตอร์เดนเริ่มไม่ค่อยดี เดี๋ยวจะตั้ง ตั้งนิดหน่อยตั้ง เบรกอีกนิดนึงนะครับมาแล้ว ผมต้องตั้งนะ ให้มันดึงได้มากกว่านี้นิดนึง มอเตอร์มันกลับเอง เหมือนมอเตอร์เดินเริ่มจะไม่ยอมเดิน ฝาแป๊บนึง ต้องนอนเครื่องซักผ้าลงมานะครับ โอเค กันหนูกัน หนอนด้านหน้าลงนะฮะ นอนด้านหลังเดี๋ยวฝาแตก กันฝาประตูแตกนะครับ ตั้งให้มัน ไม่ต้องดึงมากจนเกินไป แข็งเกินไป โอเคครับ เดี๋ยวลอง ใช้ครีมนี่นะตั้ง ตั้งเด็ดตั้งดินดึงแข็งมากเลย ให้นิ่มๆหน่อย ตัวเล็ก จีบปั๊มจีบ ที่ ตรงไหนต้องตัดนิดนึงนะครับ ดึงแข็งเลย ดึงแข็งมากเลยมันไม่หลอก โอเค เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ โอเค ตัวเด่นนะครับ ดึงต้องดังแก๊กนะครับ อาจจะดึงไม่สุด รอบนี้น่าจะดึงสุดแล้ว ไฟฉายข้างบน วางไงไม่รู้ไฟฉาย ต้องให้ดึงให้สุดนะฮะ อืม อืม โอเค โอเคแล้วดึงสุดแล้วทางนิดนึงนะครับ สองสามเกลียว โอเค รอปั่นหมาดนะครับ เมื่อกี้มันตัดนะครับ โอเค ถังต้องหมุนนะครับถังใน ฟังเสียง โอเค ตามเข็ม โอเคน่าจะโอเคแล้วครับ โอเคครับนี่ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์เก้าเครื่องซักผ้าก็ปั่นหมาดได้ โอเค ช่างแมวก็ขอจบแนวทางประมาณนี้นะจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าฝาบนSAMSUNGนะครับ อาการปั่น ปั่นหมาดได้ซักไม่ได้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการตรวจเช็คซ่อมลูกค้านะครับสวัสดีครับ ซัมซุง เจ็ดเจ็ดห้า